ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
มันว่าจะไม่มีฝนมันก็ครึมๆยังไม่หมด สวัสดีธรรมชาติ เราท่านทั้งหลาย ทุกคนทุกคน ก็รู้อยู่แล้วว่าที่เราเกิดมานี่มันเป็นธรรมชาติ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ในสิ่งที่เป็นธรรมชาติเหล่านี้เนี่ย ถ้าหากว่า ผู้มีปัญญาเขาจะทำให้มันเป็นประโยชน์ เช่น แผ่นดินมันเป็นธรรมชาติเขาก็ทำให้เป็นประโยชน์ อากาศมันเป็นธรรมชาติเขาก็ทำให้มันเป็นประโยชน์ ต้นไม้ มันเป็นธรรมชาติเขาก็ทำให้มันเป็นประโยชน์ ภูเขา มันเป็นธรรมชาติเขาก็ทำให้มันเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้น ตัวของเรา ที่เป็นธรรมชาติก็ต้องควรทำให้เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้น ประโยชน์ที่เกิดขึ้นในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้น มันเป็นมหาศาล ภูเขาเขาสามารถที่จะทำให้มันเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล อากาศเขาสามารถทำให้เป็นประโยชน์อย่างมหาศาล ต้นไม้เขาก็สามารถทำเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล แผ่นดินเขาก็ยังทำเป็นประโยชน์อย่างมหาศาล มนุษย์ก็จำเป็นที่จะต้องทำให้เป็นประโยชน์อย่างมหาศาล เมื่อเรามาพิจารณาเช่นนี้อะไรที่จะมาเป็นเครื่องพัฒนามนุษย์ เพราะว่าสิ่งต่างๆนั้น ที่มันเป็นธรรมชาตินั้นที่เขาพัฒนานั้น มันเขาพัฒนาด้วยเทคนิค ในปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าไฮเทค อย่างที่แม่น้ำมันเป็นธรรมชาติเขาก็มาพัฒนาให้มันเป็นเขื่อน เมื่อมันเป็นเขื่อนแล้ว มันได้ประโยชน์มากมาย มากมายที่สุดจนกระทั่งสามารถทำเป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าก็ไปเป็นประโยชน์อีกมากมายแทนที่จะให้มันเป็นธรรมชาติเฉยๆมันเป็นธรรมชาติเฉยๆไม่รู้กี่หมื่นกี่พันปี ไม่มีเทคนิคหรือไม่มีไฮเทคที่จะทำ แต่ว่าปัจจุบันก็มีไฮเทคที่จะทำ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้มนุษย์เราเป็นธรรมชาติอันหนึ่ง ควรที่จะต้องหาประโยชน์แล้วก็มนุษย์นี่แหละที่จะเป็นประโยชน์อันมหาศาลในตัวของแต่ละบุคคล ทีนี้คนทุกคนนี่พากันดูถูก คือว่าดูถูกตัวเราเอง ว่าเป็นคนมีบุญน้อยมีวาสนาน้อยมีปัญญาน้อย แล้วก็ไปดูถูกตัวเองดูถูกมากไปก็กินเหล้าเมาสุราดูถูกมากไปก็ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ดูถูกมากไปก็ประพฤติผิดศีลธรรม นั่นเรียกว่าดูถูกตัวเองมากเกินไป เมื่อดูถูกตัวเองมากแค่นั้น มันก็จะต้องถูกลงโทษ เพราะว่าร่างกายของคนเรานี่มันมีสิ่งสำคัญอยู่นั่นคือใจ เพราะฉะนั้น ใจเนี่ยของเราเนี่ย ที่มันได้รับความสุขความทุกข์อยู่เวลานี้มันไม่ใช่ใครอื่นนะมันใจ ไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายนี้เมื่อใจออกไปแล้วเนี่ยเขาเผาไฟก็ไม่เห็นเป็นไร แต่เมื่อใจยังอยู่นี่อะไรถูกนิดหนึ่งก็มาเจ็บปวด รู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใจจึงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะเหตุนั้น เราจึงได้เห็นว่านักปราชญ์ผู้ที่มีความฉลาด เขาจึงได้มาพัฒนาทางด้านจิตใจเนี่ยให้มนุษย์มีใจกว้างขวางให้มนุษย์มีใจเยือกเย็น ให้มนุษย์มีใจแข็งแกร่ง ให้มนุษย์ มีใจ เฉลียวฉลาด ให้มนุษย์มีใจที่เรียกว่าเป็นใจอันประเสริฐอย่างนี้ การพัฒนาเหล่านั้น อะไรอะไรก็สู้สมาธิไม่ได้ที่จะพัฒนาบุคคล การพัฒนาบุคคลนั้นก็อาศัยสมาธิสมาธิก็ต้องเป็นสมาธิไฮเทคหรือเรียกว่าสมาธิให้มันทันสมัย ไม่ใช่งมทำกันอย่างที่ว่าไม่รู้ว่ามันถูกรู้ว่ามันผิด บางคนทำสมาธิก็หาว่าสมาธิเนี่ยทำให้เป็นบ้าเป็นใบ้บางคนทำสมาธิก็หาเอาโชคเอาลาภ มาบางคนก็ทำสมาธิอยากหาชื่อเสียงโด่งดัง บางคนก็ทำสมาธิหลงไหล ไปจนกระทั่ง เกิดประสาทหลอนสารพัดนั่นเขาเรียกว่าไม่รู้จักพัฒนา ไม่รู้จักพัฒนาเมื่อไม่รู้จักพัฒนานั้นมันก็ไร้ประโยชน์ เพราะนั้นเมื่อรู้จักพัฒนาก็สามารถที่จะทำสมาธิเนี่ยให้มันเป็นขั้นเป็นตอนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันรู้ถูกรู้ผิดให้มันเป็นสิ่งที่ มองเห็นชัดเจนว่าการทำสมาธินี่ เพื่ออะไรกันแน่ ในที่หลวงพ่อได้แนะนำอยู่เวลานี้ก็คือทำสมาธิภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพ คือแนะนำบุคคลให้สร้างพลังจิตเพราะว่าพลังจิตนี่แหละที่จะสามารถ พัฒนาบุคคล คือพลังจิตนี้มันเกิดขึ้นได้ทางเดียวคือเกิดขึ้นทางสมาธิเท่านั้น แต่มันไม่เกิดขึ้นจากทางอื่นมันเกิดขึ้นจากสมาธิ เมื่อทำสมาธิถูกต้องเขาหมายความว่าไม่ใช่สมาธิที่ผิด เป็นสมาธิที่ถูกแล้วก็เป็นสมาธิที่ ทันยุคทันสมัย ก็สามารถที่จะพัฒนาสมาธิเนี่ยให้เป็นสมาธิที่มีประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ชาวโลก ชาวโลกที่พากันสับสนวุ่นวายนี่เพราะขาดสมาธิ สมาธิน้อยไปพลังจิตมันก็เลยน้อยไป เมื่อพลังจิตน้อยไป มันก็ ไม่สามารถควบคุมจิตใจได้เมื่อไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ความขัดแย้งถ้าหัวไม่ขีดไฟมันก็ใหญ่โตลุกลาม ทำลายครอบครัวทำลายสังคมทำลายประเทศชาติทำลายโลกนี่คือการขาดพลังจิตเพราะฉะนั้น ในเมื่อเรามีสมาธิที่เป็นขั้นเป็นตอน เรามีสมาธิที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ มีสมาธิที่ชี้ถูกชี้ผิด เป็นสมาธิที่รู้จักมีจุดมุ่งหมาย แล้วก็เป็นสมาธิที่สามารถทำได้ทุกผู้ทุกคนทุกวัยอย่างนี้เขาเรียกว่าสมาธิที่ทันสมัย เมื่อมีสมาธิอย่างนี้แล้วก็สามารถพัฒนาตัวของคนเนี่ย คนทุกคนเนี่ยมีดีด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อได้อาศัยสมาธิเป็นเครื่องพัฒนา แล้วคนนั้นก็จะมีค่ามหาศาล มากกว่าสิ่งอื่นๆ ทำให้เกิดปัญญาทำให้เกิด ความสุขทำให้เกิด ความสงบเมื่อมีพลังจิตควบคุมจิตใจได้แล้ว ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันจะใหญ่โตแค่ไหน มันก็ลดระดับลงพ้นขีดอันตราย ย่อมสนับสนุนทำให้ครอบครัวเจริญ ย่อมสนับสนุนทำให้สังคมเจริญ ย่อมสนับสนุนทำให้ประเทศชาติเจริญ ย่อมสนับสนุนทำให้โลกเจริญ เพราะฉะนั้น จงพากันให้รู้จักคุณค่าของธรรมชาติที่มนุษย์เราได้เกิดขึ้นมา และเราจะได้พัฒนาตัวเอง เมื่อเราได้พัฒนาตัวเองแล้ว เราก็จะได้ไม่ต้องไปดูถูกตัวเอง แล้วก็จะได้ภาคภูมิใจตัวเองว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ สวัสดี
สาธุ